ครบแล้วมีอยู่ว่า วันนี้สำหรับหัวหน้าทีมประจำโต๊ะที่ เลือก หยิบของ ที่ ผมจะเลือกในขณะนี้ มีทั้งหมดสามอย่างนะครับ
ก็ต้องหันหลังอีกไหม
ต้องหันหลังครับ
อีกแล้ว
ข้อที่หนึ่งแจกันดอกไม้อันสวยงามไฮโซเก๋ไก๋มีไหม อ่ะข้างหน้าไม่มีเหรอ แจกันดอกไม้ไม่มี ถ้าไม่มีแจกันดอกไม้เอาเป็นดอกไม้ครับข้อแรกเป็นดอกไม้ฮะถ้าหาดอกไม่เจอก็เอาดอกนะฮะหอมเจียวนะครับอ่านั่นแหละฮะ อันนั้นก็จะดอกแครอทเท่าทีครับดอกแครอทเอออ่ะ ข้อข้อที่หนึ่งเป็นดอกไม้เอามาวางใกล้ๆตัวนะครับ ข้อที่สองเป็นแก้วน้ำ แก้วน้ำนะฮะเอาหัวหน้าทีมมาวางใกล้ๆตัวนะฮะข้อที่สามเป็น ส้อม ดอกไม้แก้วน้ำและส้อมครับตอนนี้
ดอกไม้แก้วน้ำและส้อม
คนในโต๊ะโหวตว่าจะให้หัวหน้าทีมเลือกอะไรเชิญครับ จะเอาอะไรครับแล้วก็ให้หัวหน้าทีมถือครับโหวตครับ
ถือว่าเป็นการลงมติ
ใช่มติ
ในกลุ่ม
เออว่าแกหยิบอันนี้สิถ้าทะเลาะกันก็ตีกันเองมี
อ่า อ่า
ดอกไม้
แพ้ก็คือ
แก้วน้ำ และส้อม
อ่า
ใครที่เลือกส้อมให้อมส้อมรอบๆโต๊ะครับ รอเลย
ถ้าใครที่เลือกแก้วครับ
เลือกแก้ว
ให้อมแก้ว
เลียอมแก้ว พูดตรงครับ ล้อเล่นนะอย่าทำจริงนะอ่ะตอนนี้มีอะอย่างอาชูชูไว้ ชูไว้ โอ้มีอย่างหลายอย่างไว้ต้นมีหลากหลายมาก
อะไรใช่ไหมครับ
คนคนนั้นจะแกล้ดำนั่นน่ะ เขาไม่ใช่ไม่ใช่
มองไม่ได้มองไม่ได้เดี๋ยวโกง
อ่ะ
ฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไอ้ที่ต้องเอาตกรอบไปก่อนเนี่ยระหว่าง ดอกไม้ ที่ไม่ได้เข้ากับคนถือเลย ดอกขาวขาวคนถือดาว อ๋อคนถือสวยสวย กับ แก้ว โหโพสยิ่งกว่านางแบบหนังสือโว และ ส้อมอมไปทำไมครับนั่นนะฮะ เลือกอะไรตกรอบ
ขอเลือกนี้แล้วกันได้มาเยอะมากครับผมไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนครับเลือกดอกไม้ฮะ
อะไร ตกรอบไปดอกไม้ตกรอบไป ตกทั้งเซตนั่นแหละช่วยกันเองคิดกันเองนะฮะ
ฮะ
ตอนนี้เหลือเป็นส้อม ส้อมชูซิส้อมซู <laughs> แดบแดบแดบลิ้นติดฟัน ชูส้อมอ่าชูแก้วเออเฮ้ยเหลือไม่กี่โต๊ะแล้วต้น ตอนนี้อยากจะเอาอะไรออกไปจาก ชีวิตพวกเราสองคนดี ระหว่างแก้วกับส้อมครับ
อยากจะเอา คราวแรกบอกว่าส้อมเป็นของมีคมใช่ไหมแต่นี้เราถือว่า
ครับ
เราเลือกหัวหน้าเผ่ามาแล้วแล้วให้เขาต้องแสดงสัญลักษณ์นิดหนึ่งนะ
อ่า ดังนั้นเลือกเป็นแก้วนะครับ
เลือกแก้ว
แล้ว
เลือกแก้ว
เฮ้ยเนี่ยรู้ว่าจะล้อเล่นเลือกแก้วแก้วเข้ารอบ แก้วเข้ารอบ อ๋อเหรอ
หมดยังหมดยัง
อ่ะตอนนี้ยืนโต๊ะไหนบ้างถือแก้วไว้ ไหนยืนไว้ยืนไว้ที่ไหนหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วหรือสี่โต๊ะต้น
สี่โต๊ะพอดี
ดังนั้น
ให้เลย
ให้อะไรอ่ะ
หมดอ่ะ
ไม่มีแล้ว
หนึ่งสอง
ครบไหมเนี่ย
มีสาม
มีสามโอ้นี่เหลือ
มันมีลูกโป่งอีกอันหนึ่ง
สี่
เอาไปทำอะไร
เอามาเพื่อ
Happy Birthday
อ๋ออ๋อ
อ่ะเดี๋ยวไปใช้ในงานต่อไป
เอออ่ะ โอเคสี่โต๊ะ
อ่ะสี่อันครับ
และ จะถามว่าหนึ่งโต๊ะจะเวียนกันยังไงไหววะเนี่ย
ให้เขาไปผัดกันใช้
เออเออ สมบัติผัดกันชมนะฮะอ่ะสี่ชิ้นเนี่ยสี่สี่คนเชิญด้านหน้าถือแก้วมาด้วยครับ
อ่ะ
ถือแก้วครับ เจนี่อีกแล้ว บอกให้กลับสุรินทร์กลับสุรินทร์ไม่กลับ อะไรนะ อ้าวแบบว่าประมาณว่ายังไม่เสร็จงานไหม
ยังไม่เสร็จงาน
เฮ้ยช้างอยู่ไหน เอา อ่ะ
อ่ะ
แหมพี่ก็
หน้าซ้ำเลยเนี่ยหน้าซ้ำหลายคนเนี่ย
ผมผมรักเจ้นะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะมาครับ
แล้วใครจะได้หมอนพี่โอ
ได้ไม่ เอางี้นะของรางวัลใหญ่สุดคือหมอน ของรางวัลต่อมาคือกระเป๋า ต่อมาก็เป็นลูกโป่งแล้วก็เป็นพัดนะครับถือครับถือแก้วไว้ชูไว้ครับ
อ่ะ
มาดูจำนวนน้ำครับ
ดูปริมาณ
ที่ให้ถือมานี่เอามาดูจำนวนน้ำจริงๆโอ้ยดูสิ
เราวัดจากปริมาณไหน
อ๋อนี่มีอันใหญ่
น้ำน้อย
ให้ตามจำนวนน้ำจริงๆพี่ต้น
เออให้ตามจำนวนน้ำ
อันนี้มีไหมเนี่ย เออรออันนั้นอันเนี้ย
มีอยู่ สอง สองหยด
อันนี้อันนี้เยอะกว่าของน้องเยอะกว่าคุณพี่คุณคุณพี่เอาพัดไป
อ่ะ
เอาพัดไปนี่ เอาพัดไปเขาจะมือด้วยอ่า ต่อมาหนูเป็นลูกโป่งค่ะอ่า
อ่า
เหมาะสมเหมาะสม
น่ารักสมวัย
ต่อมาเป็นกระเป๋าฮะเออ
ครับคุณแม่ครับ
ต่อไปที่แกถือนั่นแหละ
อ่าครับผม
ถุงถูกนะฮะ
เอ้า อันนี้รางวัลที่หนึ่งไหมเหรอ
เออได้ถุงได้ไง
เป็นเออ
ถุงแน่ผมเมื่อกี้บอกว่ารางวัลที่หนึ่งเราจะให้ถุงหมอน
ใช่ใช่ถุงหมอนไง ไม่ได้บอกให้หมอน อ่าเดี๋ยวให้
อันนี้ให้อ่าเอาไปใส่ไปเออ ถมน้ำลายยังถมน้ำลายช่วยหรือยัง
อ่าครับ
อ่าขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณนะครับ
สุดท้ายนะครับ
เซ็นชื่อพี่ว่า อ่าเดี๋ยวสุรินทร์เลยครับโอ้ย เซ็นชื่อพี่พี่อะไรครับ อ๋อพี่น้องรู้นะครับ ชื่ออะไรเนี่ยพี่อะไรอ่ะ พี่อะไร ฮะอ๋อพังเชอ
อ่า
รอเลย
รักหลอกจึงหยอกเล่น
รักนะตัวเองอืมให้สวยนะไปขอทันทีเลยเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเขาผอมมาแล้วจะนะ
เออเดี๋ยวให้แม่ไปขออ่ะ
อ่ะรางวัลสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายนะฮะก่อนที่
ขอบรู้